สวัสดีค่ะ ครัวง่ายๆ by แบมวันนี้จะพาทุกคนเข้าครัวไปทำไข่เจียวชะอมแบบง่ายๆนะคะ เป็นเมนูง่ายๆสไตล์ครัวง่ายๆของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลย วัตถุดิบของเรานะคะมีเพียงแค่สามอย่างเท่านั้นนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นไข่ไก่ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นชะอม และน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย วิธีทำนะคะ เราก็จะตอกไข่ ลงไปในชะอมของเราเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะตีให้เข้ากันนะคะ สำหรับปริมาณไข่นะคะ ใส่ตามความชอบได้เลยค่ะ ชะอมก็เหมือนกันนะคะ ใครชอบมาก สามารถใส่มากๆได้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากให้ ตัวไข่ชะอมของเรานั้นกรอบๆ สามารถใส่ไข่เพิ่มลงไปจน ท่วม ชะอมของเราได้เลยค่ะ หลังจากที่เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ใส่พอประมาณค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่ไข่แล้วก็ตัวชะอมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตัวทอดค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปรอให้ร้อนจัดๆเลยนะคะ แล้วก็เราจะใส่ ไข่ชะอมของเราลงไปค่ะ เราจะทอดจนกว่าไข่จะเป็นสีเหลืองทองเกือบเข้มนะคะ เกือบไปน้ำตาลเลยนะคะ แล้วก็ จะพลิกเขาขึ้นมาค่ะ หรือถ้าหากว่าใครที่ไม่อยากให้เป็นสีทองจนไปแกมน้ำตาลนะคะ ก็สามารถ ทอดจนเป็นสีเหลือง เมื่อสีเริ่มเหลืองแล้วก็สามารถพลิกได้เลยนะคะ หรือตามความชอบของทุกคนเลยค่ะ เมื่อได้แล้วเราก็จะตักขึ้นนะคะ หลังจากทอดจนเป็นที่น่าพึงพอใจแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นกรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะคะ สามารถนำไปจิ้มกับน้ำพริกหรือว่าใส่ในแกงส้มได้เลยค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ไปลองทำตามกันได้เลยค่ะ